ตอนนี้เราอยู่ที่สวนของเจ๊หลานนะครับ ที่ซอย 14 นะครับ หลังจากที่เจ๊หลานนะครับนำชุด My Power Set นะครับ My Plant 1 2 3 แล้วก็ My Power Green Plus มาบำรุงฟื้นฟูทุเรียนนะครับ ที่ต้นโทรมๆนะครับ ตอนนี้นะครับทุเรียนเริ่มใบสมบูรณ์แล้วก็ติดดอกได้สมบูรณ์นะครับ นี่ฮะเจ๊หลานบอกว่า ปีนี้ประทับใจมาก ทุเรียนดอกบานมาเป็นหางแย้นะครับ แล้วเจอฝนเจออากาศเย็น ดอกติดดีมากไม่มีร่วงเลยครับ แต่เห็นได้ว่าที่พื้นครับ มีแต่เกสรดอก แทบไม่มีหางแย้ร่วงเลยครับดูนะ มีเท่าไรก็ติดหมดนะครับ เพราะว่าเขาได้ธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์แล้วก็ช่วยให้เขากินอาหารได้ทันทีที่เราฉีดพ่นนะครับ ไม่ต้องรอการปรุงการสร้างเหมือนกับกลุ่มฮอร์โมนหรือยาตามท้องตลาดนะครับทำให้เขามีดอกที่สมบูรณ์ใหญ่นะครับ เกสรเยอะ เพราะนั้นเมื่อเกสรเยอะ เขาก็ผสมเกสรได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นดอกที่สมบูรณ์เพศ เมื่อติดดอกแล้วขึ้นเป็นหางแย้ เขาก็จะสมบูรณ์เขียวไม่หลุดร่วงนะครับ ดูนะครับ ไม่ต้องเราเขี่ยหรือเขย่านะครับ ไม่มีร่วงนะครับ เนี่ยต้นที่ป่วยโทรมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้น แล้วก็ติดลูก ดกมากเลยนะครับ ปกติทุเรียนนะครับ ถ้าต้นป่วยๆโทรมครับ เมื่อติดลูกนะครับ เขาจะร่วงนะครับ เนื่องจากเลี้ยงต้นอย่างเดียวนะครับ ไม่เลี้ยงใบไม่เลี้ยงลูก ไม่เลี้ยงดอก แต่นี่นะครับ สามารถที่จะเลี้ยงต้นเลี้ยงใบ แล้วก็เลี้ยงลูกได้สมบูรณ์นะครับ นี่ครับติดลูกดีทุกกิ่งเลยครับ แล้วก็ต้นเขาก็ยังคงสภาพที่สมบูรณ์อยู่ อาการป่วยก็แห้งหายสนิทแล้วนะครับทุกต้นนะครับ ตอนนี้ใบเริ่มสมบูรณ์ ติดดอกทุกต้นเลยครับ นี่ต้นนี้จะตายนะครับ แต่ก็เริ่มแตกยอดแตกใบแล้วก็ออกดอกดกนะครับเดี๋ยวมาดูพวงมณีต้นนี้นะครับ นี่สุดยอดนะครับพวงมณีช่อยาวใหญ่มากเกสรสมบูรณ์มากนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเกสรสมบูรณ์การผสมเกสรและการติดดอกจะติดดี เป็นหางแย้ก็จะติดดีอย่างนี้นะครับ ไม่มีการหลุดร่วงเลยนะครับ ดอกสมบูรณ์นี่ฮะต้นนี้มีรุ่นพี่นะครับ ที่ใกล้จะแก่แล้วด้วย หลายลูกมากนะครับ แต่รุ่นน้องนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ เนี่ยดูที่ครับติดลูกมานะครับ ลูกสวยสมบูรณ์ ก้านช่อโอ้ยาวมาก ดูก้านช่อเลยครับ ยาวกว่าคืบอีก แล้วลูกนะครับขึ้นลูกสวยสมบูรณ์นะครับ เพราะได้ธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์นะครับ เนี่ย ท่านได้นำ ผลิตภัณฑ์ไมค์กินพัดและไมค์พาวเซตของบริษัทพีเค205ไปใช้นะครับ ทุเรียนของท่านนะครับ จะมีดอกที่สมบูรณ์ เกสรที่สมบูรณ์เพศ เมื่อดอกร่วงโรยนะครับ จะติดหางแย้ที่ดีอย่างนี้ แล้วก็ติดลูก ไวขึ้นลูกได้สมบูรณ์อย่างนี้แน่นอนครับ